ห่อหมกนี่พี่น้อง แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย แม่เราเฮ็ด นี่ คำใหญ่ๆก่อนเลยพี่น้องเด้อเปิดฉากก่อน ลาบปลาเฮาโอ้เหนียวขนาดพี่น้องเอ้ย คุยคำเขา เฮ้ย อืม สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มาพ้อกับบ่าวแหลมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาค่ำมามืดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็แล้วเวียกแล้วงานเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวแหลมได้เมนูง่ายๆพี่น้องเอ้ยเมนูบ้านๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้พี่น้องหมกแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มี บ่มีหมูสามชั้นบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นเฮ็ดหมกใส่ใบตองเนาะพี่น้องเนาะ หมกหน่อไม้ล้วนๆนะหมกใส่ผักขะแยงเนาะพี่น้องเนาะกับลูกโดดใส่เนาะพี่น้อง แล้วก็มีนี่พี่น้อง ลาบปลาพี่น้องลาบปลาตองเด้อพี่น้องลาบปลาตองไก่เนาะ แซ่บๆเหนียวๆเลยนะพี่น้องเอ้ย นี่ ผักกับผักแกมผักกะหลายอย่างเนาะพี่น้อง นี่ ผักอีฮีนเนาะพี่น้อง ดอกข่า หมากฮะหรือหมากมะระเนาะแล้วก็นี่ ผักกะหญ้าเนาะพี่น้อง กระถินเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ห่อหมกนี่พี่น้อง แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย แม่เราเฮ็ด มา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 พี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วพี่น้อง มันสิเลิกสิดื่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมามา นี่ติบข้าวเฮาอยู่รุมพี่เด้อพี่น้อง มื้อนี้อยู่เรือนพี่น้องเอ้ย ลงตัวนี้ก่อนเนาะ หมกหน่อไม้เฮา โอ้เห็นแขนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ คำใหญ่ๆก่อนเลยพี่น้องเด้อเปิดฉากก่อน ผักกาดหญ้า แซ่บพี่น้อง ลาบปลาเฮาโอ้เหนียวขนาดพี่น้องเอ้ย คุยคำเขา เฮ้ย อืม ดอกข่าพี่น้อง เข้ากันดี กระถิน ใส่บวงเอาเลยพี่น้อง โอ้พี่ คักพี่น้อง คุยละพี่น้องโอ้ยมามาหานะ นี่ เห็ดอุ้ยตุ้ยเลยพี่น้อง มาคำมามืดพี่น้องเอ้ย ไฟก็บ่ค่อยหุง อืม ผักอีหิน พอมันเก็บมาแต่หน้าพุ่นน่ะ แบ่งออกมา กินกับแกงหน่อไม้หรือว่าหมกหน่อไม้นี่เข้ากันดี นี่ อาจจะมีเสียงพัดลมรบกวนเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนหลาย บ่สิถ่ายตอนเว้นก็ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย เร่งเวียกเร่งงานแน่เนาะเพราะว่า อ้ายเพิ่นมาแต่ได้แต่เสาร์อาทิตย์เนาะมื้อนี้ก็วันอาทิตย์เพิ่นก็กลับ เพิ่นมาวานนี้ ติดเวียกติดงานแล้วเนาะอ้ายก็ อาทิตย์หน้าแล้วก็มาใหม่ คนเพิ่นก็บ่กินได้ว่ามันกินยากมันมีหนามเนาะพี่น้อง หากินยากคือกันเด้พี่น้อง อือหือ มันสิมีแต่ ช่วงฤดูฝนนี่แหละพี่น้อง ผักธรรมชาติเนาะพี่น้อง โอ้ลาบนี่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อืม อืม ลาบเหนียวนี่มันฝีมือของ พี่เอื้อยเนาะพี่น้อง นี่แบบเป็นเมียของอ้ายนะ อืม แซ่บด้วยเฮ็ด หอมดี มุกนี่บ่าวแหลมก็แก่แต่ สองห่อเนาะพี่น้อง ปาไว้ห่อหนึ่งเอามาสามห่อ อืม อ้ายเพิ่นก็เมื่อบาง สิค่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย บางหาหกโมงแลง บ่ทันได้ทักหาซ้ำว่าฮอดได้หรือบ่ อืม สุดยอด ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยยาม เขตบ้านนอกนี่แฮ่งหลายคักพี่น้องเอ้ยมันมีแต่ป่าแต่ดงเนาะ นี่ ผักแว่นกับแถวหน้าเพิ่นปรุง ทางนี้มันสิมีน้ำแม่นบ่พี่น้อง น้ำเพิ่น หือ ภาพมันอยู่ถ่ายใช่พี่น้องเอ้ย กินพอประมาณเนี่ยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย เมนูง่ายๆบ้าน อิ่มพี่น้องเอ้ย กิน หลายกว่านี้ก็ย้าน นอนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันสิแน่น <laughs> ฮะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ได้เป็นเมนูบ้านๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แซ่บๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นะจังได๋กับ ฝากพี่ฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวแหลมในเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากว่า กินบ่สุภาพหรือว่าจังไดก็เว้าจาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหลายๆพี่น้องเอ้ย ขอบมุกขอบใจสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีพี่น้อง